ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาพบกันอีกตามเคยนะครับกับพระบ้านๆนะครับในช่วงยามเย็นๆนะครับก็พบกัน อี พี ที่สิบแล้วนะครับ และก็นะครับยินดีต้อนรับนะครับทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ของเรานะครับ ที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับและเราก็ขอฝากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับช่องของเราด้วยนะครับเพื่อครั้งหน้าจะไม่ได้พลาด อี พี ใหม่ๆของเรานะครับ สำหรับช่องทางในการติดต่อของเรานะครับก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า นะครับหรือว่า ไอ ดี Line นะครับก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า ได้เลยนะครับทั้งสองช่องทางเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้เราก็มาเปิดกันด้วยราคานะครับสี่ร้อยบาทนะครับ <coughs> ส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับไม่บวกเพิ่มนะครับทุกรายการเลยนะครับ อ่ะเรามาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ๆครับ มา นี่ก็จะเป็นสมเด็จนะครับบ้านๆนะครับที่เรา ไปหามานะครับตามบ้านนะครับ อ่ะองค์ที่หนึ่งครับสมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับเกศทะลุซุ้มนะครับสวยๆนะครับเนื้อดีๆนะครับ มาดูด้านหลังกันนะครับ อ่า พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับทักมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า นะครับเรายินดีแบ่งปันนะครับ อ่าเนื้อสวยครับ ดูด้านข้างสวยงามครับ รายการที่หนึ่งครับสี่ร้อยนะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับทักไลน์มาได้เลยนะครับหรือจะโทรมาก็ได้นะครับมาดูรายการที่สองเลยครับ อ่ะรายการที่สองนะครับ เนื้อ สวยงามจริงๆครับ สมเด็จนะครับ พิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อสวยๆนะครับมวลสารแน่นๆนะครับดูครับดูใกล้ๆนะครับ คมนะครับสมบูรณ์มากอ่ะดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีรอยแตกลายงานะครับ สวยๆนะครับแจ่มๆนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ รายการที่สอง สี่ร้อยครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาเลยครับ เรายินดีแบ่งปันนะครับมาดูรายการที่สามนะครับพี่ๆครับ รายการที่สาม สมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับอกนูนมากครับ องค์นี้ มีติ่งหูนิดๆนะครับเล็กๆนะครับ อ่ะสวยๆกันเลยมาดู เป็นเนื้อเก่านะครับ เก่ามากเลยครับ มีลงรักปิดทองด้วยนะครับ ด้านล่าง ด้านข้างก็มีจะทองด้วยนะครับ ดูด้านหลังครับ อ่า ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ยุบยุบย่นย่นนะครับ มีรอยนะครับ สวยครับองค์นี้สมบูรณ์มากนะครับ อ่ะ สี่ร้อยครับพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับ ก็พี่ๆท่านไหนอยากจะปิดก็โทรมาได้เลยนะครับ มาดูรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ สวยงามครับ เนื้อแจ่มๆเลยนะครับ เหมือนหินอ่อนเลยนะครับ แตกลายงานะครับ เพียบ ครับดูด้านหลัง ด้านหลังสวยๆนะครับ ด้านหน้าก็สวยครับ สมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อสวยงามมากนะครับ อ่ะ รายการที่สี่นะครับ สี่ร้อยนะครับ พี่ๆครับ มาดูรายการที่ห้านะครับพี่ อ่ะ รายการที่ห้านะครับ งามเลยนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ วัดระฆังนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ สวยๆเลยครับ มีติ่งหูด้วยนะครับ ด้านซ้าย เนื้อสวยครับ เนื้อสวยงามมากนะครับ พี่พี่ครับ เส้นคมนะครับ บังคับเส้นบังคับพิมพ์คมมาก ดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะสวยมากเลยนะครับ อื้อหือ มีรอยยุบรอยย่นนะครับ กลางเรียบนะครับ ด้านข้างมีรอยยุบรอยย่น เพียบเลยนะครับ ดูด้านหน้านะครับคมชัด อ่ะรายการที่ห้าครับสี่ร้อยครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้านะครับ เรายินดีแบ่งปันนะครับมาดูรายการต่อไปครับรายการที่หกครับ โอ้รายการที่หกสวยมากเลยครับเนื้อ อือหืออย่างนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีฐานแซมนะครับ อ่ะ โอ้โหมีคราบน้ำเต้าหู้นะครับขอบๆนะครับ สวยเนียนครับรายการนี้ นะครับสี่ร้อยครับ พี่ๆท่านไหนสนใจ ทักมาได้เลยนะครับดูด้านหลังครับ ข้างครับมวลสารนะครับแน่นๆนะครับ อ่ะสี่ร้อยครับรายการที่หกนะครับ มาดูรายการต่อไปครับรายการที่เจ็ดนะครับ การที่เจ็ดของเรานะครับโอ้โหแตกลายงานะครับ สวยงามจริงครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อก็จะแจ่มๆอย่างนี้นะครับ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็สวยครับ เนื้อก็วาวอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะรายการที่เจ็ดนะครับสี่ร้อยนะครับ มาดูรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับมาดูกันเลยนะครับ อือหือ เนื้อนะครับ ยุบยุบย่นย่นแตกลายงานะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับเกศทะลุซุ้ม ดูด้านข้างนะครับ โอ้โหดูด้านหลังครับ แตกลายงาเห็นได้ชัดนะครับผิวสวยมากนะครับเนียนยุบยุบย่นย่นอย่างนี้นะครับ อ่ะสี่ร้อยครับสี่ร้อยนะครับ รายการนี้นะครับรายการที่แปด สี่ร้อยครับพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ทักไลน์มาได้เลยนะครับ หรือจะโทรเบอร์ก็ได้นะครับ มาดูรายการต่อไปครับโอ้โห เนื้อหินอ่อนแท้ๆเลยครับลงรักนะครับดู สวยงามมากครับตรงนี้ สวยจริงๆครับเส้นบังคับซุ้มนะคมนะครับนูน โอ้โห นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ เห็นได้ชัดสวยจริงๆครับองค์นี้ พี่ๆท่านไหนอยากแบ่งปันนะครับ ไปใช้นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า นะครับ องค์นี้นี่สวยมากเลยนะครับ อื้อหือ เนื้อนะครับ เหมือนหินอ่อนจริงๆครับ อ่ะ รายการนี้นะครับ สี่ร้อย ครับ รายการที่เก้าครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ มองแล้วเข้าตานะครับ ทักมาได้เลยนะครับ อ่ะ มาดูรายการที่สิบครับ รายการที่สิบ รายการต่อไปเลยนะ อ่า สวยๆครับ คมๆ รอยยุบรอยย่นนะครับ เพียบไปหมดนะครับ อืม เนื้อดีนะครับ เนื้อหาดีมากครับองค์นี้นะครับ ดูครับ มวลสารนะครับ หาดูได้ยากครับองค์นี้นะครับ ดูด้านหลังครับ อืม ด้านหลังมวลสารเม็ดดำนะครับ เพียบเลยนะครับ อ่ะ ครับ รายการที่สิบนะครับ สี่ร้อยครับ พี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจรายการไหนนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ทักแชทมาได้เลยนะครับ อ่าดูรายการต่อไปครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับ โอ้โห สวยงามครับ ติ่งหูชัดเจนนะครับ ลึกพิมพ์ลึกนะครับ รองแขนลึกนะครับ อันนี้ครับ คมกริบนะครับ อ่ามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะอย่างนี้เลยนะครับ เป็นรอยๆหน่อยนะครับ สวยครับอันนี้ สวยงามครับ เนื้อหาดีๆนะครับ แน่นๆอย่างนี้เลยครับ อ่ะ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ปิดครับ สี่ร้อย ครับ พี่ๆท่านไหนอยากได้หรืออยากเก็บสะสมไว้นะครับ ทักมาได้เลยครับ ดูรายการต่อไปครับ รายการที่สิบสองนะครับ รายการสุดท้ายของเราวันนี้นะครับ โอ้โห จัดเต็มครับ รายการที่สิบสองนะครับ เนื้อแตกลายงาดีมากนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ คมๆอย่างนี้เลยนะครับ มีติ่งหูนิดๆนะครับ ก็ไม่นิดนะครับ ก็เยอะเหมือนกันนะครับ สวยครับ เก่าๆอย่างนี้นะครับ เนื้อหาดีแน่นๆอย่างนี้นะครับ น่าเก็บสะสมนะครับพี่ๆครับ อ่าดูด้านหลังครับ ด้านหลังรอยยุบรอยย่นนะครับ ขอบขอบ อื้อหือรอยยุบรอยย่นอย่างนี้เลยนะครับ พี่น้องครับ เนื้อหานะครับ สวยงามนะครับ สี่ร้อยครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ทักมาปิดกันได้นะครับ สนใจรายการไหนนะครับ ทักมาเลยครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สอง สาม เก้า สาม ห้า นะครับ พี่ๆท่านไหนอยากดูเพิ่มขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เรายินดีนะครับ ที่จะส่งรูปไปให้นะครับ แอดไลน์เข้ามานะครับ ครับก็ขอนะครับ พี่ๆนะครับ ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาด อี พี ต่อๆไปนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมช่องของเรานะครับ รายการพระบ้านๆของเรานะครับ ก็ขอกราบสวัสดีนะครับ